สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพียบ Level5 Channel กับเกม The Ragnarok กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำระบบใหม่นะครับผมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาภายในเกมเลยนะครับผมนั่นก็จะเป็นเจ้าตัวของระบบสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับซึ่งสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราสามารถเปิดได้ตรงที่ด้านขวาตรงนี้นะครับจะเปิดตอนเลเวลประมาณ 56 นะครับผมอ่ะเปิดครั้งแรกเนาะโดยระบบสัตว์เลี้ยงตรงนี้เนี่ยนะครับผมณปัจจุบันตอนนี้นะจะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับส่วนวิธีการหาสัตว์เลี้ยงหรือว่าการเล่นของคอนเทนต์สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับถ้าหากพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อให้ช่องของเราไปถึง 20,000 sub ภายในปีนี้กันด้วยนะครับผมอ่ะไปกันเลยละกัน เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม ROX ROM หรือเกม Beast Babe So นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้ว ปิดคอมทิ้งไปแล้ว ปิดเน็ตทิ้งไปแล้ว ตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลา และมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไว หรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ ราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด Level5 เพื่อรับส่วนลดได้ 20 บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ อันดับแรกนะครับผมเราจะมาพูดถึงตัวของระบบสัตว์เลี้ยงตรงนี้กันก่อนเลยละกันนะครับซึ่งสัตว์เลี้ยงของเราภายในเกมนะครับผมจะเป็นตัว ที่จะช่วยในเรื่องของการต่อสู้ต่างๆของเรานะครับก็ปัจจุบันเนี่ยจะมี3ตัวอย่างที่เห็นเลยก็คือตัวของโปริงนะครับผมแล้วก็ตัวของสเวตเบบี้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวของไอซิสนะครับผมทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับโดยตัวของสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวนั้นจะมีวิธีในการรับเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นตัวของโปลิงแล้วก็สเวตเบบี้เนี่ยจะได้จากตัวของ Pet Catching Box นะครับผมซึ่ง Pet Catching Box เนี่ยจะเป็นไอเทมนะครับผมที่เรานั้นจะทำการสุ่มและได้รับตัวของเพชรระดับสีฟ้านะครับหรือว่าสีม่วงนะครับผมรวมไปถึงตัวของสีส้มด้วยเช่นกันและจะมีตัวของสมุด EXP ต่างๆที่ได้รับจากกล่องตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่ะสองตัวนี้ก็คือจะได้จากจุดเดียวกันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Isis นะครับ Isis เองเนี่ยจะได้รับจากตัวของ Elemental Secret Realm นะครับซึ่งจะเป็นตัวของ Dungeon ใหม่นะครับผม ที่เข้ามาภายในเกมพร้อมกันกับตัวของระบบนะฮะผมของสัตว์เลี้ยงอันนี้ด้วยนะครับโดยสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่จากตัวของ stat พื้นฐานเนี่ยแน่นอนว่า stat พื้นฐานเนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมดเลยเนาะอย่างเช่นโบลิ่งนะครับพลังโจมตี 1440 MATK 1080 นะครับ cri 49 hit 78 นะครับตัวอื่นเองเนี่ยก็มีค่า status ที่เหมือนกันในช่วงเลเวล 120 นะครับผมนี่มันประมาณนี้เลยนะครับแต่ความแตกต่างเนี่ยจะอยู่ในเรื่องของตัวของ passive นะครับหรือว่า skill นะครับผมอย่างเช่นตัวของโปลิงเนี่ยจะเป็น skill ที่สร้างโล่ให้กับตัวของเจ้านายนะครับแล้วก็ช่วยคอยรับ damage นะครับผมส่วนตัวของสเวตเบบี้เนี่ยจะเป็น skill โจมตีแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun นะครับส่วนตัวของไอซิสเนี่ยก็จะเป็นตัวของ skill passive ติดตัวนะครับที่จะมีผลอยู่ตลอดเวลา ก็จะเพิ่มในเรื่องของการต้านทาน damage Shadow นะครับผมแล้วก็จะเพิ่ม ATK นะฮะให้กับสัตว์เลี้ยงกับเจ้านายด้วยนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะก็เหมาะสำหรับการฟาร์มดันสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ อ่ะเมื่อเรารู้แล้วนะครับผมว่าสัตว์เลี้ยงพวกนี้เนี่ยมันหาได้จากตรงไหนอย่างไรบ้างนะครับทั้งหมด 3 ตัวนี้เลยนะครับผมต่อมาเนี่ยเราจะมาพูดถึงนะครับผมที่มาของไอเทมนะครับอย่างเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Pet Catching Box นะครับหรือว่าการหาตัวของ Isis เองก็เช่นกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางเกมเขาจะมี dungeon ใหม่ที่ add เพิ่มเข้ามานะครับซึ่งจะอยู่ตรงด้านขวานะครับในส่วนของ PVE ตรงนี้เลยเนาะและจะมีดันใหม่นะครับที่ชื่อว่า Elemental Realm อันนี้นะครับผมเราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับโดยใน Elemental Realm เนี่ยจะแบ่งแยกเป็นระดับที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งจะมีตั้งแต่พีระมิดชั้น 1 เปิดตอนเลเวล 56 นะครับตัวของพีระมิดชั้น 2 เปิดตอนเลเวล 60 และถ้าหากว่า level up เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอีกเนี่ยก็จะเปิดเลเวลเพิ่มขึ้นอีกนะครับและยังมีโซนอื่นๆเพิ่มเติมด้วยถ้าหากว่าเราเลเวลถึงแล้วนะครับผมที่จะสามารถไปหาสัตว์เลี้ยงหรือที่จับสัตว์เลี้ยงต่างๆ ได้เพิ่มเติมจากตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับผม โดยภายในตัวของกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับก็จะมี monster ต่างๆ ที่อยู่ภายใน map นะครับซึ่ง map นี้เนี่ยจะเป็น map ที่จะรวมกันนะครับก็คือถ้าหากว่าเราเข้าไปแล้วแล้วมีคนอื่นเข้าไปในชั้นเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นการเข้าไปใน map พิเศษที่เขาจัดเตรียมเอาไว้ให้ แล้วก็ทำการสังหาร monster ในภายในนั้นนะครับผมก็คือแย่งกันตีมอนตามปกตินั่นแหละ ถ้าเซิร์ฟใครคนเยอะหน่อยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะต้องแย่งมอนกันตลอดเนาะและของรางวัลที่ drop เนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับตั้งแต่ทอง EXP นะครับผมแล้วก็ job นะฮะแล้วก็เจ้าตัวกล่องตัวนี้เลยนะครับ Pet Catching Box นะครับที่จะทำการสุ่มเพื่อได้รับสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวของ p o r i n g นะครับหรือว่าจะเป็น s w e t Baby นะครับอย่างตัวของกำไลที่จับตัวของ Isis อันนี้ด้วยเช่นกันนะครับก็จะสามารถหาจับได้จากในนี้แหละ และตัวของ monster ที่อยู่ภายใน dungeon อันนี้เนี่ยก็ยังมีการ drop อัลบั้มการ์ดหรือว่ากล่องแดงหรือว่าอื่นๆอีกเพิ่มเติมด้วยนะครับตามปกติเลยนะครับเหมือนกับเราเนี่ยฟาร์มจาก monster ด้านนอกเนาะซึ่งเราสามารถดูได้ว่าภายในชั้น 1 มี monster อะไรบ้างนะครับ monster เหล่านั้นเป็น monster ประเภทอะไรนะครับสร้าง damage เป็นอย่างไรนะครับผม monster ภายในนี้เนี่ยก็จะมี skill อย่างตัวของ Dark Strike นะครับที่จะสร้างความเสียหายเป็นธาตุ Shadow อยู่ อันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องมีของป้องกันเพิ่มเติมหรือว่าของที่จะสร้าง damage เพิ่มเติมให้กับพวก monster พวกนี้ด้วย อย่างเช่นการ์ดที่เขาแนะนำนะครับตรงด้านขวาบนตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวของ Santa p o r i n g นะครับที่เราเนี่ยจะสามารถโจมตีพวก monster ที่เป็นธาตุ Shadow เนี่ยแรงขึ้นนะครับเขาก็จะแนะนำการ์ดพวกนี้เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเข้าไปฟาร์มแล้วก็สร้าง damage ได้อย่างรุนแรง หรือว่าการ์ดตุ่นนะครับผมลด damage ธาตุ Shadow ลงนะครับจะทำให้โดนเบาลงนะฮะหรือว่าไอซิสเองก็เช่นกันนะครับลด damage Shadow หรือว่าตัวของเสื้อของบาโทรี่นะครับที่จะเปลี่ยนให้เสื้อของเราเนี่ยเป็นธาตุ Shadow เวลาโดนแล้วเนี่ยจะโดนเบาลงด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น item หลักๆที่เขาจะแนะนำให้ใช้นะครับโดยตัวของ dungeon ตัวของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเวลาเราจะเข้าไปเล่นนะครับผมเขาจะมีระยะเวลาที่เราเนี่ยจะสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับผมในแต่ละวันนะครับก็จะเป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมงด้วยกันนะครับซึ่งจะ reset ทุกๆตี 5ของทุกวันนะครับโดยผลประโยชน์ที่อยู่ภายในนี้เนี่ยนะครับผมจะมีการ drop ของต่างๆที่สูงกว่าปกติด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวของ EXP อุปกรณ์การ์ดนะครับและ item ต่างๆเนาะสูงกว่า 25% ตามปกติด้วยเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราพร้อมที่จะเข้าไปปล่อย bot แบบทำ quest เสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมงในตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าไปปล่อย bot ในนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปดูในพีระมิดชั้น 2 กันเลยละกันนะครับ ซึ่งต้องบอกตามตรงว่า monster ภายในนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะถึกแล้วก็ค่อนข้างที่จะอึดมากๆด้วยเช่นกันนะครับและภายในนี้เนี่ยก็ยังมีตัวของ damage ที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับ monster เนี่ยสามารถโจมตีด้วย skill เราได้ตลอดเวลาเลยนะครับถ้าหากว่า skill มัน cooldown แล้ว แต่ว่าเราเนี่ยก็ยังสามารถทำการวิ่งนะครับผมเพื่อหา monster ได้เนาะถ้าหากว่ามีเวลาผมแนะนำว่ากดวิ่งนะครับจะดีกว่าเนาะเพราะถ้าปล่อยมอนปล่อยแบบ auto ไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างมีปัญหาตรงที่ว่ามันจะเดินมั่วซั่วไปนิดนึงนะครับแล้วก็มันก็ตีบ้างไม่ตีบ้างเนาะอาจจะลำบากนิดนึงนะครับแนะนำว่าอยู่หน้าจอแล้วก็วิ่งดีกว่า เราจะเห็นได้ว่าตะกี้เนี่ยก็จะมีกล่องนะครับผมที่ทำการ drop มาให้เราแล้วเนาะกับตัวของที่จับตัวของไอซิสนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้จับได้แบบ 100%เนาะเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ดูก่อนแล้วกันว่าได้อะไรบ้างนะฮะนี่ก็จะได้เป็นสมุด EXP ที่จะเอามา up level สัตว์เลี้ยงนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าจะได้สัตว์เลี้ยงแบบ 100%เนาะส่วนตัวของ item จับไอซิสนะครับเดี๋ยวก็จะตั้งค่าในตัวของ Quick Slot ก่อนละกันเนาะมันจะได้แบบเอามาจับง่ายๆนิดนึงนะฮะ อ่ะมีไหมมีใน Quick Slot ไหมอ่ะไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเนี่ยเราจะลองกดใช้งานดูเลยละกันนะฮะ กดใช้ปุ๊บนะครับผม ก็จะเป็นการหมุนนะฮะ โอเคนะครับได้ไข่ไอซิสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะถือว่าค่อนข้างดวงดีอยู่พอสมควรเหมือนกันเนาะพอเราได้ไข่ไอซิสมาแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถกดใช้งานนะครับเราก็จะมีตัวของ monster เข้ามาอยู่ในตัวของสัตว์เลี้ยงตรงนี้แล้วนะครับผมทีนี้เนี่ยพอเราได้สัตว์เลี้ยงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราตั้งค่าลงในสนามนะครับผมเขาก็จะลงมาช่วยต่อสู้เรานะครับโดยสัตว์เลี้ยงตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้งานได้ทั้งหมด 4 ช่องด้วยกันนะครับกด add ลงทีมไปเลยนะครับที่จะคอยมาช่วยออกศึกกับเรา แล้วก็เพิ่มความสามารถต่างๆ ให้กับเราด้วยนะครับอ่ะก็จะมีแบ่งแยกเป็น 2 อย่างเนาะมีลงสู้กับช่วยสู้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเปิดตามเลเวลต่างๆนะครับที่จะคอยช่วยในเรื่องของการเสริมประสิทธิภาพให้กับทีมนะอ่ะอันนี้ก็จะมี status ตัวอย่างของสัตว์เลี้ยงนะครับผมนี่ อันนี้นะฮะ สัตว์เลี้ยงออกรบนะฮะกติกาในการออกรบนะครับผมเราก็มาดูกันหน่อยละกันนะครับค่าพลังต่อสู้ของสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะแปลงมาจากค่าพื้นฐานของสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งค่าพลังต่อสู้สนับสนุนนะครับจะแปลงมาจากค่าพลังสนับสนุนนะครับจะแบ่งแยกเป็น2ส่วนเนาะส่วนค่าพลัง skill ของสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือเพิ่มธาตุของสัตว์เลี้ยง ดังนั้นจะเพิ่มค่าพลังต่อสู้ของสัตว์เลี้ยงอีกส่วนหนึ่ง โดยการที่จะเพิ่มธาตุของผู้เล่นที่จะเข้าสู่ในสนามรบด้วยนะครับและค่าพลังต่อสู้ของสัตว์เลี้ยงที่เข้าต่อสู้นะครับจะประกอบไปด้วยค่าพลังต่อสู้แล้วก็ค่าพลัง skill บางส่วน สุดท้ายนะครับข้อ 5 เพชรสนับสนุนจะไม่สามารถเข้าสู้รบได้นะครับแต่ skill สนับสนุนเนี่ยจะมีผลแล้วก็ช่วยเพิ่มพลังให้กับผู้เล่นด้วยนะครับอารมณ์แบบ feel เดียวกันตัวของRagnarok Origin นะครับอะไรประมาณนั้นเลยเนาะที่จะแบบว่ามีระบบสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้เข้ามาในการต่อสู้นะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะมีการอัปเกรดนะครับซึ่งจะแบ่งแยกเป็น 2 ส่วนเห็นไหม status ของสัตว์เลี้ยงจะอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ธาตุสนับสนุนจะอยู่ตรงด้านล่างนะครับและเมื่อเราทำการอัปเกรดไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีการเอาตัวละครแบบซ้ำๆกันเนาะมาเพิ่ม passive ความสามารถให้กับตัวละครตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับต้องใช้เพชรประเภทเดียวกัน 2 ตัวในการเลื่อนขั้นเนาะก็จะเปิดความสามารถของ skill ต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับสัตว์เลี้ยงเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ขั้น 2 สัตว์เลี้ยงเพิ่ม MATK ขั้น 3 เพิ่ม hit skill สัตว์เลี้ยง ถ้าอยากจะให้ passive เนี่ยมีความสามารถเพิ่มขึ้นก็ต้องหาเจ้าตัวของ Beginning Pet Skill Fruit จากตรงนี้เพิ่มเติมด้วยมาทำการอัพนะครับซึ่งที่หาจะมี 2 ที่ ซึ่งอันแรกเนี่ยก็จะอยู่ใน Golden Shop นะครับ เราสามารถซื้อได้ตรงด้านขวาล่างนะครับจำกัดรายวันวันละ 50 ลูกนะ ตรงนี้เนี่ยก็มาซื้อกันได้เลยนะครับ ถ้าหากว่ามีเซนีมากพอเนาะ ซื้อเอาไปอัพ skill สัตว์เลี้ยงได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะซื้อได้ที่ตัวของร้าน God t e s s e r y นะครับ ตรงหน้า Material ตรงนี้เลยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเขาก็จะมีขายเป็นตัวของเพชรแดง แล้วก็เพชรเติมอยู่นะครับผมตรงนี้ด้วยเนาะสองส่วนนะครับพอเราได้มาแล้วเนี่ยก็สามารถนำมาอัพตัวของ skill ตรงกลางนี้ได้เลยนะครับเพื่อเพิ่มความสามารถให้ตัวของ skill สัตว์เลี้ยงเนี่ยมีความสามารถสูงขึ้นจากปกติกัน Shadow 5.5 กลายเป็น 6%นะครับแล้วก็ Attack เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะแล้วก็ Reduction Shadow เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับทีละ 0.1%เนาะซึ่งจะกดเลเวลแรกได้ก็ต่อเมื่อนะครับเราก็ต้องอัปเกรดขั้นสัตว์เลี้ยงก่อนเนาะอย่างเช่นนะครับเราจะเอาสัตว์เลี้ยงตัวเดิมนะฮะ2ตัวนะครับมาทำการเลื่อนขั้นแล้วก็ปลด skill ขั้น 1 ตรงนี้เนาะแล้วพอเราปลดขั้น 1 แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถมาเลื่อนขั้น skill ตรงนี้ได้นะครับอันนี้เนี่ยก็ซื้อเอาไว้ตามที่แบบว่าจำเป็นต้องใช้ละกันเนาะโอเคนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของการอัพเลเวลนะครับการอัพเลเวลเราก็จะใช้ตัวของสมุดนั่นแหละที่ได้จากการเปิดจากกล่องอะไรพวกนี้แหละนะครับมาทำการอัพเลเวลแล้วพอเราอัพเลเวลแล้วเนี่ยตัวของสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะมีตัวของเลเวลที่สูงขึ้นแล้วก็มี status ที่สูงขึ้นนะครับก็จะบวกในเรื่องของพลังให้กับเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะหลักๆก็จะประมาณนี้แหละถ้าหากว่าสัตว์เลี้ยงตัวนั้นเราไม่ได้ใช้งานแล้วก็สามารถกดคืนค่าได้นะครับโดยการคืนค่าเนี่ยมันจะได้ของมาเพียงแค่ 70% เท่านั้นนะครับตรงนี้เองเนี่ยแน่นอนว่าไม่ค่อยแนะนำให้คืนค่าเท่าไหร่เพราะในปัจจุบันเนี่ยสัตว์เลี้ยงในเกมนี้อาจจะยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เนาะก็ปั้นใส่ไปเลยนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเราตั้งค่าลงทีมเนี่ยเราต้องตั้งค่าลงทีมตรงด้านหน้าเนี่ยทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ต้องตั้งค่าลงช่วยอีกทั้งหมด 5 ตัวเนาะในอนาคตก็จะมีสัตว์เลี้ยงมาให้เราเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับโดยปัจจุบันก็สามารถดูได้ในอัลบั้มนะว่าสัตว์เลี้ยงตรงนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยมีแค่ 3 ตัวนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวของเกมนะครับผม ยังมีสัตว์เลี้ยงให้เราเนี่ยหาได้มากกว่านี้นะครับ อย่างเช่นพวกตัวของ Epic นะครับที่เป็นสัตว์ม่วง 4 ตัวเนาะก็จะเป็นตัวของ Ox Nine Tail Alice แล้วก็ตัวของ Stoof ซึ่งมันจะต้องลงดันสัตว์เลี้ยงที่สูงขึ้น เพื่อหาของในการจับนะครับอ่ะมันจะต้องหาของในการจับจาก dungeon สัตว์เลี้ยงที่มีเลเวลสูงขึ้นนะครับหรือว่า Legendary นะครับตรงนี้เนี่ยเท่าที่ผมเห็นก็จะเห็นตัวของไข่แอดก้านะครับผมอ่ะไข่แอดก้ามาจากกิจกรรมเนาะมีบอสตัวของ Golden Tip Bug แล้วก็โจ๊กเกอร์นะครับผมอ่ะตรงนี้เลยเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูทีละส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเป็นใน dungeon ก่อนนะครับผมนี่ Eternal Realm นะครับอันนี้เนี่ยจะ drop เพียงแค่ของรางวัลเป็นตัวของไอซิสเท่านั้นนะถ้าเป็นตัวของพีระมิดเนี่ยก็จะ drop เพียงแค่ของไอซิสแต่ถ้าเรามาตัวของ Orc Zone เนี่ยก็จะเป็นของสับ Orc นะครับผมอ่ะก็คือกดแล้วสุ่มจะได้ Orc หรือไม่ได้นั่นแหละนะครับแล้วก็อันที่3เนี่ยก็จะเป็นตัวของสตูปนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นตัวของไนเทลนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ม่วงทั้งหลายนะครับที่เราจะหาได้จากตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตัวของกิจกรรมที่มาณตอนนี้มาพร้อมกับกิจกรรมสัตว์เลี้ยงเนาะก็จะมีตัวของอีเวนต์นะครับผมด้านบนแล้วก็มาที่ Lucky Mystery Box ตรงนี้ด้วยนะครับเราก็จะมีการสุ่มเพื่อที่จะได้รับตัวของสัตว์เลี้ยงแอคก้ามาจากตรงนี้ด้วยนะครับคิดว่าหลักๆเนี่ยตัวของสัตว์เลี้ยงบอสก็คงมาจากได้กิจกรรมพวกนี้นั่นแหละนะครับสุ่มตั๋วตามจำนวนที่กำหนดนะครับผมก็จะได้รับของรางวัลพวกนี้แหละอารมณ์ feel การสุ่มตู้กาชาการ์ดเลยนะครับซึ่ง ตัวของตั๋วเนี่ยก็ราคาค่อนข้างแพงอยู่นะครับ 20 เพชรนะครับต่อ1ใบก็พอๆกันกับการเปิดการ์ดนั่นแหละนะครับผมถ้าใครอยากจะมาสุ่มหาตัวของแอดการ์ดูก็หาสุ่มได้เลยนะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้มีเติมตังค์เยอะขนาดนั้นเนาะก็คงจะไม่ได้สุ่มมาให้ดูละกันนะครับอ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้เนาะไอซิสก็เลเวล2แล้วนะครับก็จะคอยเดินตามเราส่วน stat พื้นฐานเนี่ยก็จะช่วยสนับสนุนให้กับเรานั่นแหละนะครับประมาณนี้นะฮะผมนี่ถ้าหากว่าใครมีสัตว์เลี้ยงหลายตัวนะครับก็สามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้นะครับสลับสัตว์เลี้ยงได้ตรงนี้เนาะนี่นะครับมันจะมีปุ่มสลับสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับผมจะเปิดจะปิดนะครับจะเปลี่ยนจะอะไรเนี่ยก็ดูได้ตรงนี้นะฮะก็ประมาณนี้ละกันนะครับเกี่ยวกับตัวของ patch สัตว์เลี้ยงเนาะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยละกันนะครับถ้าหากข้อมูลไหนไม่ได้พูดไปนะครับแล้วมีใครรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับผมเผื่อว่าเพื่อนๆคนอื่นเข้ามาดูแล้วจะได้ดูคำตอบกันไว้ด้วยละกันเนาะในส่วนที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงนะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน